คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ 3 เกมแห่งโชคลาภที่ปั่นไม่เหมือนใครนะคะ เกมแตกหนักแตกจริงนะคะสำหรับวันนี้เราจะพามาเล่นค่าย PG เช่นเดิมนะคะ จะเป็นเกมหนูเสือแล้วก็กระทิงหรือวัวนั่นเองนะคะสำหรับเกมนี้นะ เป็นเกมที่ การหมุนไม่เหมือนใครเขาเพราะว่ามันเป็นเกมที่ไหลไหลแล้วก็เขาก็จะแบบ เสือกระโดดวัวกระโดดกระทิงกระโดดอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับเกมนี้ถ้าใครเคยเล่นแล้วจะรู้เลยว่ามันเข้าดีจริงๆอ่ะอันดับที่3เลยนะคะอันดับที่3มาก็เป็น Fortune Tiger นะคะก็คือเกมเสือนั่นเองไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะคะสำหรับเกมนี้อันดับที่3นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าการไหลของเขาจะเป็นแบบไหนนะคะการไหลของเสือนั่นเองนะคะเสืออ้วนตุ๊บตับน่ารักจริงๆมาค่ะเริ่มเลยแล้วกันนะคะการไหลของเสือนี่ก็จะเป็นการที่แบบว่ามีเขาเรียกอะไรอะ ซองแดงเหรอซองแดงประทัดชอบมองประทัดเป็นอะไร <laughs> เป็นพวงองุ่นตลอด ซองแดงแล้วก็ประทัดนะคะแล้วก็เขาก็จะไหลเรื่อยๆนะคะถ้าสมมุติว่ามันไหลเต็มช่องแบบว่านี่ไงนี่ไงเห็นไหมหรือขาดอีกตัวหนึ่งถ้ามันไหลเต็มช่องนะคะตัวนี้มาก็จะได้ไปเลยคูณ10สวยๆนะคะ500คูณ10โอ้โหจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ super mega ก็มาสำหรับเกมเสือนะจ๊ะเกมนี้ก็ไหลดีนะคะการที่เวลาเขาเข้าแล้วแบบว่า มันมีคูณให้อ่ะถ้ามันมาเต็มช่องนะถ้ามันไหลแบบว่าเต็มช่องจริงๆอ่ะถ้าการเข้าคูณอ่ะมันคุ้มจริงๆนะแล้วก็วายเขาเนี่ยถ้ามาแบบทีเดียวพร้อมกันก็โอเคเลยเห็นไหมเห็นไหมแล้วยิ่งเป็นตัวแพงนะคุ้มจริงๆแต่ถ้ามันมาไม่เต็มนี่ก็แบบจบเหมือนกันนะ <laughs> เนี่ยมันต้องมาเต็มช่องอย่างนี้นะคะถ้ามันมาเต็มช่องนะคะ 1,000 คูณ 10 ก็จัดไปเลยสวยๆ 10,000 นะคะเราดูที่ bet ด้วยเนาะว่าเราเล่น bet เท่าไหร่แต่ว่าคุ้มจริงๆถ้าการเข้าแบบนี้ มันโอเวอร์อ่ะรางวัล super mega ก็มาแล้วนะคะไหลไม่หยุดจริงๆนะคะโอ้โหเข้าดีเข้าเวอร์เข้าวางจริงๆสำหรับเกมนี้นะคะอันดับที่3นะคะ Tiger อ่ะมาต่ออันดับที่2นะคะก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะกระทิงเนาะแต่จริงๆก็แบบคนก็เรียกเกมวัวอะไรเงี้ยเรียกง่ายๆนะคะสำหรับเกมวัวนี้เป็นเกมที่ฮอตฮิตติดกระแสจริงๆใครๆก็เคยเล่นแล้วแหละเอาจริงๆนะค่าย PG อ่ะมันเป็นเกมที่ติดอันดับจริงๆถ้าว่าใครเคยแบบเคยเล่นแล้วจะรู้เนาะว่าการไหลของเขาเนี่ยแบบเวลาวัวกระโดดที่แบบ เข้าไปลุ้นข้างในนะมันจะลงจนกว่าให้เราแบบให้เราได้ครบอะแล้วมันถ้ามันเข้าคูณอะ สุดจริงๆเห็นไหมแล้วมันดูง่ายมากเลยนะคะเขาก็จะมีส้มนะคะมีซองแดงเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องกระโดดนะ โอ้โหเข้าขนาดนี้ถ้ามันไม่กระโดดก็ไม่เป็นไรนะแต่คือมันเข้าแบบว่าทั้งวายแล้วก็ ตัว เขาเรียกอะไรอะซองแดงเหรอเนี่ยคือแบบมาไหลกันแบบเต็มๆเลยนะคะเต็มช่องแล้วคูณ10อะแล้วเกมนี้เป็นเกมที่จ่ายหนักจริงๆสำหรับเงินรางวัล super mega นะคะ10,000สวยๆไปเลยนะจ๊ะสำหรับเกมนี้โอ้โหไหลดีไหลเวอร์ เกมนี้ มันเป็นเกมที่ใครๆเขาเคยเล่นแล้วรู้สึกว่ามันก็โอเคนะแต่ว่าตัวถูกก็ลงบ่อยเหมือนกัน <laughs> ส้มลงอีกแล้วนะคะสำหรับส้มกำลังฮิตติดกระแสเลยในช่วงนี้ <laughs> น้องส้มเนี่ยส้มหล่นนั่นเองเป็นไงล่ะไหลดีไหลเวอร์ มีทุนมาเท่าไหร่นะคะกด bet น้อยๆก็เล่นได้นะคะสำหรับ คนทุนน้อยนะคะกด bet น้อยๆก็ไหลได้เหมือนกันอ่ะอันดับที่1เลยนะคะหนูนั่นเองนะคะหนูน้อยนั่นเองน่ารักน่ารักนะคะเกมนี้อันดับที่1เป็นเกมที่ การไหลของเขามันก็สไตล์เดียวกันน่ะการไหลของเกมมามันก็สไตล์แบบว่าคล้ายๆกันนะคะที่คัดสรรมาให้แบบโชคลาภจริงๆเลยเล่นแล้วคือยังไงก็ได้แน่นอนถ้ายิ่งเข้าคูณเข้าแบบกระโดดแล้วช่องเนี่ยช่องหนูเขาน้อยมากเลยนะ3แถวอะแล้วคือแบบแค่แบบเรียง ทางมุมอะคือมันก็ได้แล้วอะ จริงๆมันก็คล้ายๆกันกับเกมอันดับที่3อันดับที่2นะคะเกมนี้ก็โอเคอยู่ เป็นไงไหลไม่หยุดนะคะรางวัลก้อนโต 15,000 เก๋ๆนะจ๊ะสำหรับเกมหนูน้อย ถือถ้วยทองเหรอ <laughs> ถือเงินนะคะน่ารักจริงๆนะหนูบักแน่นอน นั่นสิ มันลงบ่อยมากเลยนะคะสำหรับเกมนี้ลองเข้าไปเล่นดูนะจ๊ะอ่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะใครที่เข้ามาแล้วอยากเล่นตามนะคะสามารถกดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะเราปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเกมนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะคะสำหรับเกมโชคลาภทั้งหลายแหล่ที่คัดสรรมาให้ลำ3อันดับเนาะ3อันดับที่ เกม PG คัดสรรมา คนชอบเล่น เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราเล่นเกมอะไรแล้วค่อย มาติดตามรับชมแล้วกันนะคะวันนี้พอแค่นี้แล้วกันบ๊ายบายจ้า